สวัสดีครับ ท่านคณะกรรมการพิจารณา รางวัลเพชรพาณิชย์ กับผม นายไพศาลว่องไวกลยุทธ์อายุ หกสิบสี่ ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้สมัครเข้ารับรางวัลเพชรพาณิชย์นะครับ จะขอนำเสนอผลงาน สาม ข้อดังนี้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง การส่งเสริมสนับสนุนด้านเศรษฐกิจการค้าและพาณิชย์อย่างเข้มแข็งและเป็นที่ประจักษ์ ผมในนามผู้ลงทุนนะครับ ก็ลงทุนไว้หลายด้าน เช่น เป็นบริษัทผู้ผลิตและประกอบรถตอกเสาเข็มจำหน่ายทั่วประเทศ ขยายกิจการปั๊มแก๊สไปถึง เจ็ด ปั๊มทั่วประเทศ ขยายกิจการบ้านจัดสรรเข้าไปหลายที่ ขยายกิจการทำระบบสุสานก็อีกหนึ่งที่นะครับ เป็นการลงทุนที่กระจายความเสี่ยงให้กับตัวเอง ซึ่งทำให้เกิดผลดีกับบุคคลรอบข้างที่มีงานทำมีกิจกรรม มีการค้าการขาย เป็น supply chain ซึ่งทำให้โครงการนี้เดินได้ด้วยดีนะครับ และการทำมาเป็นธรรมาภิบาล ผมได้มีได้รับรางวัลของสมาคมอวยพึ่งปากรตามตามรูปที่ส่งมานี้ครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ ผลงานที่เกี่ยวข้องกับการแสดงถึงการเป็นผู้มีจิตอาสา และประโยชน์แก่กระทรวงพาณิชย์และสังคมโดยส่วนรวม ผม ในนาม อดีตเป็นนายกเทศมนตรี ยี่สิบเก้า ปี นะครับ ซึ่งตำแหน่งนายกเทศมนตรีเนี่ยก็จำเป็นและมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลทุกสุขของประชาชนในพื้นที่อยู่แล้ว และก็ยังได้รับตำแหน่งเป็นเซลแมนจังหวัด ซึ่งเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อดำเนินการทำให้การค้าการขายของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยแผ่ไปกระจายกระจายไปในหลายๆจังหวัด และยังมีอีกตำแหน่งหนึ่งเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสุพรรณบุรี สมัยนี้เป็นสมัยที่สอง ซึ่งตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมก็เป็นตำแหน่งที่จะประสานงานกับทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทำให้เศรษฐกิจสังคม ส่วนรวมของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นที่แพร่หลายของจังหวัดอื่นๆด้วย และทำให้จังหวัดอื่นๆได้รู้จักกับสุพรรณมากขึ้นครับ ข้อที่สาม มีผลงานโดดเด่นด้านพาณิชย์ ระดับชาติหรือนานาชาติ ผม ในนามเจ้าของสิทธิบัตรหลายฉบับตามที่เสนอภาพมาให้เห็นนะครับ ก็ คือนวัตกรรมอันแรกที่ทำ เป็นประสบความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงานก็คือผลิตและจำหน่ายรถตอกเสาเข็ม อันที่สองก็คือผ้าใบคลุมรถ ซึ่งผ้าใบคลุมรถเนี่ย จากเดิมเนี่ยการที่ รถสิบล้อต้องคลุมผ้าใบต้องใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ผมทำผ้าใบคลุมรถให้การปิดเปิดเพียงเหลือครึ่งนาที ซึ่งมันจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้น และก็ลดมลภาวะในท้องถนนที่รถวิ่งผ่านกระจายวิ่งผ่านไปมา สาม การทำงานที่รวดเร็ว มันก็จะส่งผลให้ผู้ประกอบการมีกำไรมากขึ้น อีกอันหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจก็คือ เอ่อคิดและประดิษฐ์ลูกตุ้มตอกเสาเข็มระบบไฮดรอลิก ซึ่ง อันนี้ต้องคิดว่าเราทำแข่งกับประเทศเยอรมัน ซึ่งเป็นเจ้าของเทคโนโลยี ซึ่ง ลูกตุ้มตอกเสาเข็มส่วนใหญ่จะมีเปลือก และการตอกเสาเข็มเนี่ยต้องการตอกเสาเข็มแบบเดิมนะครับ ต้องใช้คนที่เป็นเพศชายเท่านั้นที่ต้องใช้มือและเท้าซึ่งสัมพันธ์กัน มันทำให้ แรงงานประเภทผู้หญิงเพศหญิงเนี่ยไม่สามารถเข้ามาในแรงงานนี้ได้ มันก็เลยเกิดปัญหาทำให้การตอกเสาเข็ม หรือพนักงานผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถเข้ามาในแรงงาน มันก็เลยทำให้การขาดแคลนแรงงานเกิดขึ้น ณ ปัจจุบันนี้การตอกเสาเข็มที่เพศชายเป็นผู้ทำส่วนมากจะติดเหล้าเมายา ซึ่งเพศหญิงจะไม่มี กิจกรรมพวกนี้ แต่ถ้าแรงงานพวกนี้ถ้าเข้ามาในแรงงานได้เพศหญิงก็จะสามารถทำงานได้ด้วยดี เส้นดังภาพที่ปรากฏว่าเพศหญิงสามารถทำงานลูกตุ้มตอกเสาเข็มแบบ แค่เพียงมือโยกกดโยกกดก็สามารถตอกเสาเข็มได้แล้ว อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราคิดค้นเพื่อสนองแรงงานทั้งประเทศให้ทำงานได้เร็วขึ้นครับ ขอบคุณครับ